โครงการของพ่อหลวง บอกกล่าวเล่าเรื่อง หนังสือส่งเสริมการอ่านเรื่อง โครงการของพ่อหลวง เล่มนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับโครงการหลวงหลายๆ โครงการที่พ่อหลวงคิดขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือประชาชนที่กำลังเดือดร้อนในพื้นที่ต่างๆ และยังช่วยสอนให้ประชาชนราษฎรรู้จักพอเพียง และการพึ่งพาอาศัยตัวเองอย่างรอบคอบ พระองค์ท่านจะคอยคิดศึกษาหาแนวทางพัฒนาประเทศ และช่วยเหลือราษฎรทุกคนไม่ให้เดือดร้อน ไม่ว่าพื้นที่นั้นจะกันดารเพียงใด พระองค์ท่านจะไม่เคยย่อท้อต่ออุปสรรคสักนิด วัตถุประสงค์ในการแต่งหนังสือเล่มนี้คือ เพื่อให้ทุกคนรู้จักพอเพียง และเรียนรู้เกี่ยวกับโครงการหลวงหลายโครงการที่พ่อหลวงคิดแนวทางขึ้น ผู้จัดทำ นางสาวจิตมาศ ศรีคำผ่อง นางสาวชนทิชา แสงบุญ เด็กชายพงศธร ลายสุวรรณ แรงบันดาลใจ แรงบันดาลใจในการแต่งหนังสือเล่มนี้ คืออยากให้ทุกคนรู้จักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีให้ตัวเองตามโครงการของพ่อหลวงท่าน เอกเอกเอก
เสียงไก่ขันในยามเช้าตรู่ แสงอาทิตย์เริ่มสาดส่องสู่ท้องนา หมอกควันน้ำค้างในยามเช้าต่างพากันเกาะใบหญ้าอย่างสดใส ชาวบ้านดอยพอเพียง ต่างพากันตื่นแต่เช้าออกทำมาหากิน
ก้าวก้าวตื่นได้แล้วลูก พ่อจะออกไปจับปลาที่แก้มลิงจะไปไหม
พ่อตะโกนเรียกเก้าอย่างเสียงดัง
ครับพ่อ ผมจะรีบไปเดี๋ยวนี้แหละครับ
เก้าตอบพ่อพร้อมกับรีบลุกและเก็บที่นอนอย่างรวดเร็ว เมื่อเดินทางมาถึงแก้มลิงกลางหมู่บ้าน ทั้งสองไม่รอช้ารีบพากันลงจับปลาไปทำอาหารเช้า
โอ้พ่อครับ ที่แก้มลิงของพวกเรานี้มีปลาเยอะแยะเลย ก้าวจะจับไปให้หมดเลย
ก้าวพูดด้วยใบหน้าตื่นเต้น
ไม่ได้นะก้าว ปลาพวกนี้เป็นของส่วนรวม เราควรจะรู้จักแบ่งปันให้ผู้อื่นบ้าง จับไปแค่พอกินก็พอแล้วลูก
พ่อพูดสอนก้าวพร้อมใบหน้ายิ้มแย้ม ระหว่างเดินทางกลับบ้านก็มีเสียงบางอย่างดังขึ้น ก้าวรีบมองขึ้นไปบนท้องฟ้าพร้อมกับถามพ่อด้วยความสงสัยว่า
พ่อครับ เครื่องบินเหล่านั้นเขาปล่อยอะไรออกมาหรอครับ
ก้าวถามพ่อพร้อมกับแหงนหน้ามองเครื่องบินบนท้องฟ้า
นั่นคือโครงการฝนหลวง ซึ่งเป็นโครงการฝนหลวงโครงการหนึ่งนะลูก
พ่อพูดตอบก้าว
และเขาทำเพื่ออะไรครับพ่อ
ก้าวถามจู้จี้ด้วยความสงสัย
พ่อหลวงท่านได้ทรงคิดแนวทางโครงการนี้ขึ้น ช่วยให้ฝนตกต้องตามฤดูกาล เพื่อช่วยเหลือในพื้นที่แห้งแล้งให้มีน้ำทำมาหากินอย่างไม่เดือดร้อนไงล่ะลูก
พ่อตอบก้าวเพื่อให้คลายความสงสัย
ก้าวกลับมาแล้วเหรอลูก แม่กำลังเด็ดผักที่เพิ่งเก็บมาจากในสวนหน้าบ้านมาช่วยแม่เร็ว
แม่เรียกก้าวด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม
แม่ครับ นี่คือผักปลอดสารพิษในสวนผสมซึ่งเป็นโครงการของพ่อหลวงอย่างหนึ่ง ที่ช่วยให้ชาวบ้านรู้จักพอเพียง และมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีใช่ไหมครับ
ก้าวพูดพร้อมกับช่วยแม่เด็ดผักไปด้วย
ใช่แล้วลูก เก่งมาก
แม่พูดยิ้มชื่นชมก้าว ในขณะที่แม่และก้าวกำลังทำกับข้าวอยู่ในครัวนั้น พ่อก็ถือปลาที่เพิ่งจับมาจากแก้มลิงมาให้แม่
แม่นี่ปลาจากแก้มลิงของเรา นี่พ่อกับก้าวจับมาแค่ไม่กี่ตัว ก็พอกินแล้ว ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
พ่อพูดพร้อมกับยื่นปลาให้แม่และยิ้ม เมื่อแม่ทำกับข้าวเสร็จทุกคนต่างพากันรับประทานอาหารอย่างพร้อมหน้าพร้อมตากัน
กริงกริง
จ่อยกดกริ่งรถจักรยานเสียงดังมาแต่ไกล
ก้าวก้าวเราขึ้นไปเก็บสตรอเบอรี่ที่สวนป้าสำลีกันเถอะ
จ่อยพูดชวนก้าวด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม เมื่อทั้งสองปั่นจักรยานมาถึงสวนสตรอเบอรี่ก็ไม่รอช้า รีบเดินเข้าไปยกมือไหว้ป้าสำลีทันที
สวัสดีครับป้าสำลี วันนี้ผมกับจ่อยจะมาขอเก็บสตรอเบอรี่ในสวนป้าไปกินได้ไหมครับ
ก้าวพูดด้วยเสียงออดอ้อน
ได้สิก้าวป้าไม่หวงอยู่แล้ว แต่เก็บแค่พอกินนะลูก
ป้าสำลีพูดพร้อมกับยิ้มอย่างเอ็นดู ทั้งสองต่างพากันเดินเล่นไปเก็บสตรอเบอรี่กินไปอย่างสนุกสนาน เช่นเดียวกับข้าวปั้นหลานสาวป้าสำลีที่กำลังเดินเล่นอยู่ในสวนก็เจอกับทั้งสองคนพอดี ข้าวปั้นยิ้มทักทายจ่อยกับก้าวพร้อมพูดว่า
สวัสดี นี่เธอทั้งสองรู้ไหม สวนสตรอเบอรี่นี้ปลูกขึ้นเพื่อลดปัญหาการปลูกฝิ่นของชาวบ้าน เป็นโครงการหลวงของพ่อหลวง ซึ่งปัญหาการปลูกฝิ่นนั้นเป็นปัญหาระดับโลกเลยนะ พ่อหลวงเลยคิดโครงการนี้ขึ้นมาเพื่อช่วยให้ชาวบ้านมีอาชีพที่สุจริตถูกต้องตามกฎหมาย
ข้าวปั้นพูดให้ความรู้กับก้าวและจ่อย พร้อมกับเดินเก็บสตรอเบอรี่กินกันอย่างอร่อยมีความสุข
พระราชกรณียกิจหนักหน่วงเหน็ดเหนื่อยปานได้ไม่ท้อ ประเทศไทยมีวันนี้หนอก็ใครเล่าพระเจ้าแผ่นดิน
แง่คิดสะกิดต่อมทำดี
เด็กๆ รู้ไหม โครงการหลวงทุกโครงการ พ่อหลวงท่านได้คิดค้นขึ้นเพื่อเป็นแนวทางให้แก่ประชาชนราษฎรอยู่ดี กินดี ใช้ชีวิตแบบพอเพียงอย่างมีความสุข
พระองค์ทรงเสียสละเพียงไหนมีใครได้เห็นได้ยิน ก็ใครหนอใครดวงใจไฟทวินเป็นผู้ปิดทองหลังพระ ผู้ปิดทองหลังพระ ผู้ปิดทองหลังพระ
แง่คิดสะกิดต่อมทำดี
เด็กๆ รู้ไหม โครงการหลวงทุกโครงการ พ่อหลวงท่านได้คิดค้นขึ้นเพื่อเป็นแนวทางให้แก่ประชาชนราษฎรอยู่ดี กินดีใช้ชีวิตแบบพอเพียงอย่างมีความสุข ผู้จัดทำ นางสาวจิตมาศ ศรีคำผ่อง นางสาวชนทิชา แสงบุญ เด็กชายพงศธร ลายสุวรรณ ครูผู้ฝึกสอน นางละออ กองรถ นายปฏิภาณ กัดล้อม โรงเรียนเทพรัตน์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาท